วันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากครับ ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมเห็นเลยว่า หิมะมันตกหนักมากเลย และตามคาดการณ์ก็คือตอนเช้าครับ มันต้องหิมะคือต้องเยอะแน่นอนครับผม บอกเลยเบื้องหน้าของเราคือเมือง เนี่ย โกริเม่นี่คือบอกเลยอะหิมะปกคลุมไปทั่วหมดเลยครับผม <coughs> ทั้งภูเขาทั้ง นี่โรงแรมของเราผม ตอนนี้หิมะก็กำลังตกอยู่ครับ อู้ เซอร์ไพรส์มาก ๆ ครับผม ในการท่องเที่ยวครั้งนี้ โอ้โห หิมะครับผม บนรถ ขาวโพลนเลยครับ นี่ โอ้โห ที่เราจะพาท่านผู้ชม เดินสำรวจรอบเมืองนะครับ บอกเลยว่าวันนี้คือเซอร์ไพรส์มากครับผม นี่ดูรถครับผม รถก็คือสีขาวโพลนหมดเลย เห็นไหม ทั้งเมืองก็คือถูกปกคลุมไปด้วย <laughs> เขาเรียกว่าหิมะหมดเลย โอ้โห <laughs> ก็คือเมืองทั้งเมืองเป็นสีขาวหมดเลยอ่ะ พระเจ้า วันที่ 3 ของตั้มจัดไปครับรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยครับผม โอ้โห หิมะครับผม หมดเลย สวัสดีครับพบกับการเดินทางประเทศที่ 11 ของตั้มจัดไปครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวประเทศที่ 11 เนาะก็คือประเทศตุรกี ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ แล้วก็จะบินกับสายการบิน ไทยแอร์เวย์สเนาะหรือว่าการบินไทยเนาะ TG 900 ก็จะไปถึงที่อิสตันบูลประมาณ6นาฬิกานะ บินออกจาก ที่นี่ประเทศไทยเนาะก็ประมาณ 23.45 นะ ก็จะออกจากประเทศไทยครับ ถึงอิสตันบูลก็ประมาณ6โมงเช้า แล้วก็ต่อเครื่องไปเมือง คัปปาโดเชียอีกเนาะบอกเลยว่าการเดินทางครั้งนี้คือโหดมากเลยนะ ที่ผมเลือกมา เมืองอิสตันบูลแล้วก็เมืองคัปปาโดเชียนะแบบเพราะว่ามันแปลกกว่าทุกประเทศที่เราไปมาเนาะ อย่างทุกๆประเทศที่เราไปมาแล้วไปดูเขาเรียกว่า อะไรที่มันสร้างตึก ที่แบบความก้าวหน้าอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่เขาเรียกว่าตุรกีนี่เรามาดูเขาเรียกว่าอารยธรรมสองทวีปมาชนกันเนาะ ระหว่างเอเชียกับยุโรปเนาะ นั่นแหละสิ่งที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป รับชมกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้า gate ครับ เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องกันครับ ไป warp กัน warp ไปที่อิสตันบูลเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงทางเขาเรียกว่าขึ้นเครื่องแล้วเนาะก็คือ gate ของเราครับ gate เราก็คือนี่ครับผม E2 ครับที่เราจะลงไปด้านล่างแล้วก็ขึ้นเครื่องไปยังเมืองอิสตันบูลครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะในการเดินทางครั้งนี้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา warp ไปที่ประเทศตุรกีเมืองอิสตันบูลเลยครับ ตอนนี้ครับผมก็มาถึงสนามบินอิสตันบูลไปที่เรียบร้อยแล้วครับถามว่าถ้าเรา เข้าตม.ตุรกีเนาะแล้วตม.โหดไหมผมบอกเลยว่าก็ไม่ได้โหดอะไรเลยนะครับผมก็ผ่านตม.ก็แบบงงๆเลยนะ ไม่ได้ถามอะไรนะก็เอาพาสปอร์ตแล้วก็ดูหน้าเราแล้วก็ แต้มแล้วก็ปล่อยผมเข้ามาด้านในครับสำหรับผมมาถึงเนาะในช่วงเวลาก็เกือบ6 โมงนะเราออกจากสุวรรณภูมิก็ประมาณ 5 ทุ่ม 45ก็บินก็มันเกือบ10 ชั่วโมงแล้วก็มาถึงที่นี่ก็เกือบ6 โมงเช้าครับ ก็บอกเลยว่าเป็นเวลาที่ดีมากแต่ว่าผมจะต่อ flight ไปเมือง คัปปาโดเชียนะแล้วก็จะเราไปพักที่เมืองโกริเม่นะเราจะบิน ต่อเครื่องนะก็คือ Turkish Airlines นะ แต่ตอนนี้เวลามันไวมากๆเลยนะ ก็คือ6 โมงเช้าไงก็คือไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็เดิน <laughs> ถ่ายทำเนี่ยครับผม ดู airport ของความยิ่งใหญ่ของ airport อิสตันบูลคือใหญ่มากเลยนะ ผมเดินมานี่คือแบบมันกว้างใหญ่ยังเดินไม่ทั่วเลยครับผม <laughs> นี่ครับผมมีที่ตรงที่ ด้านออกมาจากตม.เนาะแล้วก็เดินผ่ามาเลยก็แล้วนี่แหละตรงที่ฝั่ง arrival เนาะส่วนฝั่ง departure ผมยังไม่ได้ไปนะยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนครับผม มันก็จะต่อกันเลยนะ ก็คือเราสามารถที่จะ ขึ้นไปด้านบนเลยมันจะมีลิฟต์ขึ้นไปด้านบนอ่ะก็คือชั้นล่างเป็น arrival แล้วก็คือถ้าเราจะ ขึ้นเครื่องไปเมืองคัปปาโดเชียนะแล้วก็ดูป้าย domestic เนาะ แล้วก็มันจะมีบันไดเลื่อนขึ้นไปด้านบน นู่นแหละ เราก็สามารถขึ้นไปเขาเรียกว่าต่อเครื่องไปยัง ไปหลายที่ได้เลย ส่วนผมก็จะต่อเครื่องไป เมืองคัปปาโดเชียเนาะสนามบินเนิร์ชชาปรีนะ แล้วพอเราจะไปพักที่เมืองโกริเม่ครับผม นี่ครับผมว้าว ตุรกีครับมาถึงแล้ว นี่ไงถ้าเราจะไปต่อเครื่องเนาะมันก็มีป้ายบอกดูอยู่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ ออกมาจากตอมปุ๊บเราเห็นป้ายแบบนี้เลยจริง นี่ไง ถ้าเราจะไปต่อปุ๊บเราก็นี่ดูป้ายเลยเห็นไหม departure domestic departure เห็นไหมเราก็จะต่อเครื่องไปทางนู้น มีป้ายบอกหมดทุกอย่างเลย บอกเลยว่าเดินทางที่อิสตันบูลคือง่ายมากเลยถ้าใครจะมาเที่ยวครับ บอกเลยว่าของที่ อิสตันบูล airport คือแพงมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องกินครับผม เพราะว่าท้องเราเริ่มหิวแล้วเนาะ ก่อนจะออกเดินทางขึ้นเครื่องบินครับ หากินอะไรดีกว่านะ ก็มีแต่แบบขนมปังอะไรเงี้ยแล้วก็สลัดอะไรประมาณเนี้ยnoodle ประมาณเนี้ย Excuse me. Excuse me. Can I have a noodle vegetable and Coca-Cola, one can, please? Coca-Cola
Sorry,
and noodle vegetable.
one Coca-Cola, one vegetable noodles, one portion.
Yes.
That's it.
Yes.
400
Is over here?
here.
Yeah.
475 lira.
Here. 475. ตอนนี้เราก็รอครับผม
Have a nice day for you.
Thank you so much.
Come here, please, my friend.
Yeah. Excuse me. Is here? รอตัวนี้ครับผม นี่ อันนี้
Alayım fişinizi.
Yeah.
Fişinizi alayım fişinizi. Hemen noodle var. Noodle'ı attınız mı arkadaşlar?
นี่ เราก็รอกินอยู่นี่ครับผม ประมาณ 475 ลีรานะ ก็โค้กขวดหนึ่งก็ประมาณ165 ลีรานะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็คือประมาณ 310 ลีรา รอครับผม นี่ครับผมอาหารที่อิสตันบูลครับผม <laughs> โอ้ จะลองชิมดูครับผมรู้ว่าหิวจนไส้กิ่วมากเลยนะ เราก็เขาเรียกว่าเราลงจากเครื่องปุ๊บเราก็ต้องแบบ เตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าเดินหาเขาเรียกว่าจุดที่เช็คอิน boarding pass เนาะ กว่าจะ นี่ทำอะไรเสร็จสับปุ๊บนี่ครับผม รสชาติไม่เลวนะ อร่อยมากเลยนะ มันเป็นแบบนี่ ก็ประมาณ310 ลีรานะ อยู่ที่สนามบินอิสตันบูล บอกเลยว่าอร่อยมาก อาหารมื้อแรกของเราเนาะ <laughs> หิวไส้กิ่วแล้วครับผม ตอนนี้บอกเลยว่าเราก็ได้ boarding pass มาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็จะบินกับสายการบิน Turkish Airlines นะ TK 2006 นะ ก็จะบินตรงไปยังสนามบินเนอร์เชเฮีย ผมก็ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ออกเสียงยากมากเลยสนามบินนี้ครับ แล้วก็จะบินไปลงที่เมืองคัปปาโดเชีย จากนั้นเราก็จะต่อรถจาก สนามบินคัปปาโดเชียเนาะแล้วก็ไปยัง เมืองโกเรเม่ที่พักของเราครับ บอกเลยว่าเดินทาง แบบไกลและก็ยาวนานที่สุดที่ผมเคยเดินทางมาเลยนะ แต่ว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ เพราะว่าเราดูพยากรณ์อากาศวันนี้ หิมะตก แต่เราก็ไม่รู้ว่าหยุดเมืองที่เราจะไปก็คือเมืองโกลิเม่ มันจะตกหรือเปล่านะ ถ้าตกนี้ก็คือแบบอาจจะเป็น first snow ของเราเลยก็ได้นะ เราก็ลุ้นอยู่ แล้วก็ลุ้นแบบลุ้นหนักมากเลยนะช่วงนี้สำหรับอุณหภูมิอยู่ที่ตอนนี้นะ อยู่ที่สนามบินอิสตันบูลก็อยู่ประมาณ5 องศานะ แต่ว่าเราเห็น เราดูพยากรณ์อากาศเนาะอยู่ที่เมืองคัปปาโดเชียเนาะบอกแล้วว่าหิมะตกครับ แต่ว่ามันจะตกอย่างที่ เขาคาดการไว้ไหม ถ้าตกปุ๊บโอ้โหก็คือแบบเราแบบอาจจะเป็น ประเทศแรกที่เราเดินทางในบรรดา11ประเทศเนาะที่เราเดินทางทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนอะไรเงี้ย อาจจะเป็นประเทศแรกที่เรามาเจอหิมะที่นี่ครับที่ตุรกีแล้วก็ลุ้นครับผมไปดูกันอยู่ที่หน้างานเลยครับ อีกไม่กี่อึดใจครับ เราจะพาท่านผู้ชมบินตรงไปยัง เมืองคัปปาโดเชียครับ โหดีนะเรารีบเข้ามาใน gate ก่อนนะโดยที่เราก็ไม่รู้ว่า gate อยู่ไหนนะ เพราะว่า gate ออกช้ามากเลยครับ คือเราไปดูเนี่ยหน้าบอร์ดเนี่ยป่านนี้ gate ก็ยังไม่ออกเลยนะ บอกเลยว่าถ้าใครที่จะ ขึ้นสายบิน Turkish Airlines แล้วก็ไปยังเมืองคัปปาโดเชีย แล้วก็อย่าไปรอ gate ออกด้านนอกแล้วเราค่อยเข้ามาแล้วควรจะเข้ามาก่อนด้านใน เพราะว่ากว่าเราจะผ่านเขาเรียกว่า security มันต้องตรวจหลายอย่างเนาะแล้วก็ต่อแถวอีก ซึ่งมันใช้เวลานานมากไง ดังนั้นเราควรจะมารอด้านในปุ๊บแล้วก็มารอที่บอร์ดครับผม รอที่ บอร์ดตรงเนี้ยนี่มันจะมีบอร์ดบอกอยู่ gate แล้วก็จะออก จะเลื่อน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 ไปเรื่อย โหกว่า gate จะออกก็คือแบบใกล้จะบินแล้วอ่ะคือแบบ ไม่เหลือไม่กี่นาทีก็จะบินแล้วอ่ะคือ gate ออกคือแบบ ค่อนข้างช้ามากเลยอ่ะถ้าคนแบบ ประสบการณ์น้อยแล้วแบบมารอแต่เฮ้ย gate ออกปุ๊บแล้วค่อยเดินเข้ามานี่คือแบบคุณอาจจะตกเครื่องได้เลยนะคุณอาจจะตกเครื่องได้เลยนะ ดังนั้นครับ ถ้าเรา ถ้าเรากลัวตกเครื่องเนาะเราควรเข้ามาใน area ได้ก่อนใน area ผ่าน security แล้วก็มาเฝ้าดู gate ด้านในเนี่ยผม พอ gate ออกปุ๊บเราก็รีบเดินเข้าไปขึ้น gate เลย คิดว่าทันแน่นอนครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องครับผม ตอนนี้ก็ จดจ้องไปที่ยังบอร์ดเขาเรียกว่า <laughs> gate เนาะนี่นี่นี่ นี่นี่ งานเข้าแล้วครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าเราเจออุปสรรค นิดหน่อยครับในการเดินทางครั้งนี้นะ flight ที่จะบินไปเมืองคัปปาโดเชีย ก็คือ delay ครับ1ชั่วโมงครับก็ต้องรอเขาเรียกว่าขึ้นเครื่องเพิ่มไปอีก1ชั่วโมงเนาะโอ้ยคราวนี้ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนั้นใน เวลาที่เราจะรอเครื่องนะเนี่ยบอร์ดมันก็เขียนไว้อยู่ครับผม อ๋อ ไหนเนี่ยนี่ไง TK 2006 คัปปาโดเชีย gate ควรจะออกแล้วแต่ว่า ไม่ออกครับผมเปลี่ยนเวลาครับผมเป็น 15.35 ครับ โอ้ยทำไงดี1ชั่วโมงที่เราต้องรอขึ้นเครื่องบินครับทำไงได้เนาะก็ต้องรอครับผมน่าจะเกี่ยวกับสภาพอากาศนะ ที่ไม่สามารถที่จะบินไปลงสนามบินที่คัปปาโดเชียได้ครับผม ตอนนี้ก็ได้แต่รออย่างเดียวครับ ท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าเบื้องหน้าของเราครับอย่างกับ ในความฝันครับผมโอ้โห ทั้งภูเขาครับบอกเลยแบบขาวโพลนไปหมดเลยนะ นี่ผมจะ เดินขึ้นไปด้านบนครับ แล้วก็จะ พาท่านผู้ชมไปดูวิวนะครับผม โอ้นี่คือหิมะครับผม โอ้ทั้งเต็มภูเขาเลยครับผม โอ้โหหิมะตกหนักมาก หิมะตกหนักมากเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห อากาศก็หนาวมากครับ นี่เราเดินขึ้นมาด้านบนครับผม เราก็เห็นปราสาท โห แล้วก็หิมะคือ ตกลงหนักมากครับผม โอ้โห สวยมาก อยากหยุดเวลาไว้มากๆเลยครับ